สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสั่งต้นไม้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เป็นต้นไม้สมุนไพรนะ แต่ก็ เป็นสมุนไพรแบบว่ายืนยาวหน่อยนะ อ่า นี่ก็เนื่องจากว่ากักตัวอยู่ก็เลยต้องแบบเป็นพวกเป็นแบบซื้อของออนไลน์เขาหน่อยอะไรเงี้ย นี่ก็ ไอ้ต้นไอ้ต้นนี้ก็มีแบบ มี มีนกมาอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูให้ดู ช่วงค่าเวลาช่วงค่าเวลาก่อนจะดูของ นี่มีมีมีลูกนกด้วย น่าจะเห็นอยู่พ่อแม่ไม่อยู่เดี๋ยวมันบินมานะ ต่อ คือสมุนไพรเนี่ยที่จะสั่งของทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ผมก็สั่งจากหลายเจ้าแล้วผมก็คิดเฮ้ย พื้นที่ที่เห็นเนี่ยมันมีแต่ปูนอย่างที่เราเราเห็นเห็นเนี่ย มีแต่ปูนอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยปูนแล้วเราจะปลูกกันได้ยังไงแล้วจะสั่งจากเจ้าไหน ก็คือสมุนไพรมีสองอย่างอย่างแรกเราก็รู้อยู่กัญชลี กัญชลีเนี่ย เอ่อ ตอนนี้เขาอนุญาตให้ปลูกได้ละก็ลงทะเบียนปลูกเรียบร้อยวันนี้วันที่ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วนะ วันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคม ก็มีขายอยู่หลายเจ้าแต่ราคาก็ยังยังแรงอยู่ แล้วก็อีกอันนึงก็คิดถึงว่าเฮ้ยถ้าเราปลูกเป็นไม้เฮ้ยแม่พอมันมาแล้วมันบินกลับไปแล้วนกประหลอดสวนสีเขียวบ้านผมเรียกนก อีกอตกลับกลับมาเรื่องเดิมก่อน ก็คือถ้าหากว่าเราปลูกเล่นๆเนี่ย มันก็จะมีต้นไม้ปลูกสวยงามมีอะไรเงี้ย แต่ผมก็เลยตัดสินใจเอาสมุนไพรก้านแดงมาเพราะเห็นราคามันถูกนะลองปลูกที่มันจะรอดไม่รอด สั่งเจ้าไหนก็ไม่มาแต่มีอยู่เจ้าหนึ่ง คือบางทีบอกโอ้ยต้องเป็นพันต้นต้องอะไรเยอะค่าลูกค้าแท้ๆไอ้พวกเยอะทั้งหลายแหล่ ผมก็เลยได้อยู่เจ้าเจ้าหนึ่งโผล่มา ไม่ต้องเป็นพันต้นอ่ะ ได้โผล่มาก็คือเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู ก็คุยกันปุ๊บเอ้ยน้องเขาปิดการขายง่ายมากเลย เขาก็บอกต้นละสิบบาทค่าส่งต่างหาก อ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ดูนี่ของเขาโผล่มานี่โอ้ย มันใหญ่เว้ย อ่าอย่างนี้นะ นี่นี่ถอยหลังเอาก่อน นี่ฮะมาเป็นอย่างนี้เลยถ้าเทียบกับรองเท้าแตะเห็นไหม เนี่ยมาเป็นอย่างนี้เลย คือตอนแรกก็ไม่มีใครจะส่งจะต้องสั่งพันต้นบ้างอะไรบ้างผมบอกผมจะเอาสิบต้นไอ้น้องก็คิดค่าส่งมา น้องคนนี้ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นหนูคิดค่าส่ง หนึ่งร้อยสามสิบบาท อ่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทผมก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นผมเอาสิบสองต้นแล้วกันต้นละสิบบาทไม่ใช่เหรอ สิบสองต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบผมไม่รู้จะเก็บยี่สิบบาทไปทำไม ก็ได้มาเป็นแบบนี้ นะพอมาส่งเสร็จปุ๊บมีเก็บเงินปลายทางด้วย เห็นไหม นี่เก็บเงินปลายทางด้วยก็ ก็ออกมารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองแกะกันดูเลยว่ามันจะเป็นยังไง นะ แกะดูเลยว่าจะเป็นยังไง เอ่อ เนี่ยนะครับ เดี๋ยว แกะดูก่อน นะ เฮ้ยเขาแพ็คออกมาดีนะ นะลองแกะดู เออเอาไงดีวะ ต้องแกะต้องแกะยังไงก็ต้องแกะ งงๆอยู่เหมือนกัน เอออันนี้เก็บที่อยู่ไว้ก่อน นี่ครับแต่ยังไม่ได้บอกว่าเจ้าไหนนะ อ่าโอเค ประมาณว่าแถมกระถางให้ด้วยไอ้แถมตะกร้าให้ด้วย กำลังอยากได้ตะกร้าใส่ถุงเท้าพอดี นี่ก็ มัดเคเบิลไทมาอย่างดี โป๊ะ โอเค เอาเนี่ยผู้ส่งติดต่อกันเอาเองนะ นะเนี่ย อันนี้ผู้ส่งโปรโมทได้ติดต่อติดต่อกันเอาเอง นะครับ นะอ่ะอ่ะอ่ะปิดให้ เผื่อใครจะดูติดต่อไปได้ นะครับ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะแค่ว่าผมต้องหาอะไรมาทำเล่นๆเฉยๆผมก็เลยแบบว่า โอเคอันนี้แหละ เพราะอะไรเพราะมันปลูกทีนึงเนี่ยมันอยู่ได้หลายปีไงผมไม่ต้องมาปลูกบ่อยๆเพราะว่าสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ต้องปลูกวันแม่อะไรปลูกวันแม่แล้วก็ แล้วก็ เก็บวันพ่ออะไรเงี้ยซึ่งมันมันค่อนข้างที่จะแบบยุ่งยากนะ ถึงจะทำอะไรได้หลายอย่างแต่ผมว่ามันก็ยุ่งยากก็เลยเอาอันนี้มาปลูกเล่นๆดู นะตายก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งสองร้อยห้าสิบบาท ถูกป่ะสิบสองต้นอ่ะเดี๋ยวดูซิเป็นยังไงอ่ะปื๊ด นี่ครับสมุนไพรเราสภาพสมบูรณ์นะ เฮ้ย อ๋ออันนี้อันนี้เขาครอบไปเฉยเพื่อไม่ให้โดนมันนะ นี่นี่อ่ะดูชัดๆเผื่อใครจะสั่ง ไม่ต้องสั่งเป็นพันต้นนะสิบต้นก็ปลูกหลังห้องยังได้นะแต่แต่ปกติผมก็ไม่ได้กินอยู่แล้ว น้องๆเขากิน อ่า ปุ๊บไม่ได้มีผลเราได้ตะกร้ามาใช้งาน โอ้โหเคยบอกว่าต้นสูงมาสี่สิบ สี่สิบเซนอันนี้ถือว่าต้นสูงเลยนะดีมากเลยนะ เนี่ย อ่ะแล้วก็พันนี้ไว้ โอเค แต่ผม ต่อไปก็คือประมาณสิบสองต้น มาดูซิว่าจะครบไหมอ่ะนี่นะ มันก้านแดงป่ะไม่รู้นะแต่ยอดมันแดงว่ะ เออประมาณนี้เป็นเพาะเม็ดอ่าเป็นเพาะเม็ดเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดจะเอาให้มันโตยาวๆเนี่ยเพาะเม็ดน่าจะดีกว่า นะเราก็ดูนับ โคนต้นประมาณนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบสอง เอ้ยโอเคอ่ะสิบสองต้นเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมา ความสูงสูงกว่าศอกผมอีกนะนี่สี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ถ้าเทียบความสูงเนี่ยคือประมาณหกสิบเซน สิบสองต้นเนี่ยตกต้นละประมาณยี่สิบกว่าบาท เพราะถ้าสองร้อยห้าสิบบาทนะ โอเคนะผมว่าเอามาเล่นได้อะเพราะว่าถ้าเราปลูกต้นไม้เล่นอะไรเงี้ยเล่นได้อะ แล้วก็ ถามว่ากินไหมก็ไม่ได้กินอะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อก็ขายอะ <laughs> นะลองดู ไหนอันนี้ออก เขาก็แพ็คข้างๆนะครับ ข้างๆ เก็บมีดแล้วเฉย เดี๋ยวหยิบมาสักต้นหนึ่งว่า เขาสมบูรณ์ไหมต้นสูงแค่ไหนอะไรเงี้ย มีรถมาหน้าบ้านเสียงดังหน่อยนึง เห็นไหม รถมาหน้าบ้านก็เสียงดังหน่อยนึง สมบูรณ์ไหมต้นสูงแค่ไหนแป๊บนึงนะ เออผมก็ ต้องค่อยๆตัดเนาะไม่อยากให้มันช้ำ โอ้ อันเนี้ยอยากจะให้ดูเป็นหลายๆครั้งนะว่า หลายๆคนน่ะบอกเพาะเป็นพันต้นไม่ขายปลีกย่อยเอ้ามันก็ได้กำไรเหมือนกันนะคุณคุณขายต้นละสิบบาทคุณจะขายเป็นพันต้น แต่เขาขายสิบต้น เขาก็ได้กำไรไปแล้วกลายเป็นต้นละยี่สิบบาทใช่ไหมเออเหมือนคนจีนสั่งเราไปเป็นสั่งของผมไปเป็นไปเป็นหมื่นหมื่นชิ้นอะแล้วไปแบ่งขายทีละร้อยชิ้นอะมันก็ได้กำไร แล้วดูการแพ็คเขาอะแพ็คแพ็คดีมากเลยนะไม่ได้กระจอกนะเสียงข้างบ้าน อันนี้อันนี้นะฮะเห็นไหมเขาแพ็ค เขาแพ็คอย่างนี้แล้วเขาก็ล็อกตัวนี้เห็นปะ นี่นี่เขาล็อกเขาล็อก เขาล็อกตรงนี้ไว้ นอกจากแพ็คดีแล้วล็อกดีแล้วสิบอันเขาสิบต้นก็ยังขายคุณ เห็นไหม อ่ามีเสียง สิบต้นก็ยังขายเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณดูคุณดู อ่าอ่าเดี๋ยวให้ดูความสูงของเขานะ คือในขณะที่บางคนจะเอาออเดอร์ใหญ่ๆอะออเดอร์เล็กเขาซัดไปเรียบร้อยแล้ว อ่า คราวนี้ความสูงต่อต้น ไอ้ยะ ทำยังไงวะยกนี้ อ๋อ แพ็คต่อถุงเนี่ยก็ยังมีแพ็คนี้ต่อ แล้วก็ความสูงของเขาเนี่ย นะ เป็นศอกครับเป็นศอกศอกผมยาวสี่สิบเซนผมรู้มาตรฐานแขนผมอยู่ เพราะว่าผมสูงไม่มากอ่าเนี่ยสูงศอกยาวสี่สิบเซน แล้ว คิดดูดิ อ่ะได้ต้นขนาดเนี้ย ต้นละยี่สิบบาท ออนไลน์ไม่ต้องออกจากบ้านด้วย เออผมว่าโอเคเจ้านี้ผ่านนะ ชอบชอบชอบก็ รีวิวให้เขาด้วยเลยก็ชอบนะ เพราะว่าเขาแถมตะกร้ามาด้วย แพ็คดีแล้วก็มาไวมากสั่งปุ๊บสองวันถึงเลย นี่ฮะ อันนี้เขาขายสมุนไพรอยู่ครับผม อ่า ใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะ ผมว่าโอเค ก็ปลูกเล่นๆน่ะ เพราะถ้าต้นไม้มันขายได้หรือว่าวันไหนเกิด ผมจะต้องไปลงวิ่งแข่งมาราธอนอาจจะไปเคี้ยวเล่นก็ได้นะ เพราะมันไม่ผิดกฎนี่ แล้วมันสู้แดดได้อะ เออ ปลูกไปเถอะ ปลูกต้นหนึ่งแล้วปลูกไปแล้วอยู่กันห้าปีสิบปีก็ปลูกไปไม่เป็นไรหรอกบ้านเรามีต้นไม้หลากหลายไม่ผิดกฎหมายนี่ นะ ลองดูลองดูเผื่อไปลงที่ต่างจังหวัดนะ แนะนำ แนะนำสถานที่ซื้ออีกที่หนึ่งครับ อยู่บ้านเฉยๆถึงเวลาก็ได้ของเลย โอเค สวัสดีครับ